เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ โดน ATC สั่งเพิ่ม speed ลด speed สั่งเลี้ยวไปมาอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ land สักที อยากรู้ไหมครับว่าทำไม ATC ถึงสั่งเราแบบนั้น และผมจะมาบอกวิธีการพูดคุยกับ ATC ในกรณีที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ตอนบินด้วยครับ การโดน ATC สั่งลดความเร็วหรือสั่งเลี้ยวไปมาเนี่ยมันมีหลายเหตุผลมากนะครับ หลักๆที่เราเจอกันบ่อยเลยเนี่ยก็คือการจัดระยะห่างระหว่างเครื่องหรือที่ติดหูกันว่า separation เมื่อมีเครื่องเยอะๆ ATC จะต้องจัดระยะห่างให้เครื่องทุกลำนั้นปลอดภัย โดยการสั่งของ ATC นั้นที่เราเจอกันบ่อยๆเลยก็คือ การสั่งเลี้ยวไปมาตาม heading ต่างๆ และการสั่งลดหรือเพิ่ม speed วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างสถานการณ์ต่างๆให้ดูกัน เหตุการณ์แรกนะครับ Maintain Present Heading คำสั่งที่จะให้นักบินบินตรงไปเรื่อยๆ ในทิศทางที่เครื่องบินกำลังบินอยู่ นักบินจะเจอคำสั่งนี้ก็ต่อเมื่อ ATC ต้องการจะสร้างระยะห่างกับเครื่องบินลำหน้า เพื่อจัดลำดับการลงจอด เราจะมายกตัวอย่างในเหตุการณ์นี้กันนะครับ
Thai 123 maintain present heading vectoring for ILS Zulu approach runway 21 right.
Maintain Present Heading Thai 123 วิธีการทำ Maintain Present Heading ในเครื่องของ Boeing นะครับ อย่างเช่น Boeing 737 เนี่ย ให้หมุน knob heading นะครับของเครื่องให้ตรงกับ heading ปัจจุบัน และกดปุ่ม heading select ได้เลย ส่วนเครื่อง Boeing 747 777 และ 787 เนี่ย สามารถกดปุ่ม heading hold ได้เลย ส่วนเครื่อง Airbus เนี่ย ตั้งแต่ Airbus A320 Family เนี่ย ให้ดึง heading knob เครื่องจะเปลี่ยนจาก nav mode ให้เป็น heading ปัจจุบัน เหตุการณ์ที่ 2 นะครับ Radar Vector คำสั่งที่จะให้นักบินบินไปตามทิศทางที่ ATC กำหนด เพื่อสร้างระยะห่างกับลำหน้า หรือย่นระยะทางให้ใกล้ลง เพื่อจัดลำดับการลงจอด โดยนักบินจะต้องปฏิบัติคำสั่งนี้ภายใน 30 วินาที นับจากเวลาที่ ATC สั่ง เราจะมายกตัวอย่างเหตุการณ์นี้ให้ดูกันนะครับ
นกแอร์ 1234 spacing turn left heading 110.
Left turn heading 110 นกแอร์ 123 วิธีการหมุน heading ให้หมุน heading ไปตามที่ ATC สั่ง พร้อมกับกดปุ่ม heading select เหตุการณ์ที่ 3 นะครับ Speed Control คำสั่งที่จะให้นักบินลดความเร็ว เพื่อรักษาระยะห่างกับเครื่องลำหน้า เพื่อสร้าง delay เนื่องจากสนามบินปลายทางอาจมีการจราจรทางอากาศที่คับคั่ง เราจะมายกตัวอย่างเหตุการณ์นี้ให้ดูกันนะครับ
Thai Asia 1234 spacing reduce speed 220 knot.
Reduce speed to 20 knot Thai Asia 123 วิธีลด speed นะครับสำหรับเครื่อง Boeing เนี่ย หากเครื่องกำลัง descend ตาม VNAV Profile ให้เปลี่ยนเป็น Level Change แล้วหมุน Speed Knob ไปตามที่ ATC สั่ง สำหรับเครื่อง Airbus เนี่ย ตั้งแต่ Airbus A320 Family เป็นต้นไป ให้ใช้ Open Descent แล้วหมุน Speed Knob ไปตามที่ ATC สั่ง
Thai Asia 123 resume normal speed.
Resume Normal Speed Thai Cheer 123 ในกรณีที่ ATC สั่ง Resume Normal Speed ให้กลับไปใช้ Manage Speed ตามที่ FMC หรือ MacDo คำนวณให้ Minimum Speed หรือ Minimum Clean Speed เป็นความเร็วที่เครื่องบินสามารถทำการบินได้ โดยไม่ต้องกางแฟลปหรือกางล้อ เราจะมายกตัวอย่างในเหตุการณ์นี้กันนะครับ
Thai Smile 05 Reduce minimum clean speed.
Reducing speed 170 knot Thai Smile 05 วิธีดู Clean Speed นะครับสำหรับเครื่อง Boeing 737 เป็นต้นไปให้ลด speed ไปที่จุดที่เขียนว่า up ที่แสดงใน Speed Tape บนจอ PFD สำหรับเครื่อง Airbus ให้ดึง Speed Knob แล้วเลือก Speed ไปที่จุดสีเขียวหรือ Green Dot ที่แสดงใน Speed Tape บนหน้าจอ PFD ก็สำหรับข้อมูลที่ผมนำมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับนักบินทุกคนภายใน IVAO Thailand นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ